วิธีการเริ่มต้นเป็นพยานที่ง่ายที่สุดเป็นยังไง ต้องบอกก่อนว่าแยกสองประเภทค่ะ คนที่เรารู้จักกับคนที่เราไม่รู้จัก แต่ทั้งสองส่วนคือเขาต้องเห็นความรักความจริงใจ แล้วก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยที่จะคุยกับเขา ถ้าวิธีที่ดีที่สุดอาจจะไม่มี pattern ตายตัว แต่สำหรับพี่บลูนะคะ คือการที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนเลยว่าเราอยากประกาศ และสำหรับคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว เราก็ให้เขาเห็นความรักของพระเจ้า แล้วก็เริ่มต้นที่จะคุยพูดคุยกับเขาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา และบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเริ่มด้วยซ้ำเขาจะถามเราเองเลยว่าทำไมเป็นคริสเตียน เอาคริสเตียนเป็นยังไง แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า รอยยิ้มค่ะใบปลิว หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่พระเจ้านำเราให้มีโอกาสพูดคุย พี่บลูเองประกาศกับคนขายตั๋วหนังมาแล้ว ผ่านการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็ยิ้มให้กันไปมาไปงานคริสต์มาสไหม แต่มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ความรักการพึ่งพาพระเจ้า ความจริงใจและการที่เราใส่ใจเขาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นประโยคไหน ขอให้เริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ